อปัตติยาอปฏิเทเท
คือเกคือ
อปัตติโยอปติ
กืดกืดกืด นี่ อิบัติเทอิบัติเทเทนะ
ยาบาดเนี่ยอยากจะกึกกึกกึก กินนี่พอกิน กินอย่างไรพ่อพ่อน้ำแก้มต้มไก่
อ๋อกับแก้มต้มไก่ใส่อะไรมั่งต้มไก่
อย่าใช้ดิ
ใส่ตะไคร้อะไรอีก
ไปกูด
แล้วอะไรอีก
มะนาว
แล้วอะไรอีก
อับโอ
แล้วอะไรอีก
เดี๋ยวอาทศ นี่
อ๋อนี่อะไรน้ำอะไร
น้ำเขียว
น้ำเขียวน้ำเขียวเป็นสี
สีเขียว
เออชื่นใจไหม
สีใจ
ชื่นใจทำหน้าไง อร่อยเปล่า
อร่อยมาก
ใครซื้อมา
พอแล้ว มามามา โอ้จิ้มจัง โอ้น้ำลายเนี่ย
หัดดิ พี่ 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 สูงนิดนึงสูงสูง พี่ อีกนิดอีกนิด พี่
มา
สอนยังไงเรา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 ต้องคือเนื่องจากเขาพิเศษใช่ไหมคะเราเราจะต้องสอนยังไงที่จะทำให้เขาเข้าใจหรือหรือจำอะไรอย่างเงี้ย
เราจะบอกอันนี้เราแสดงนะลูกไม่ใช่เล่นถ่ายคลิปอยู่ที่บ้านนี้เราแสดงถ้าเกิดหนูรับบทเป็นตำรวจหนูก็เป็นตำรวจนะลูกนะ
ตอนตอนนั้นสายันอายุเท่าไหร่ตอนที่พี่เด๋อเจอไอตอนนี้เขาสิบเก้าใช่ไหม
ใช่ฮะ
โอ้ยสามสิบแล้วมั้ง
อะไรนะ
สายันปีเดียวกับผมนะพี่
ค่ะ
จริงๆสายันนี่เขาเสียชีวิตตอนอายุสี่สิบเก้าใช่ไหมพี่สี่สิบเก้าอายุอ่ะ
เออประมาณนั้นมั้ง
เขาปีเดียวกับผมตอนที่เขาศูนย์สามไงฮะ
อืม
พี่ชูแก่ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
โธ่พี่อย่าพูด พี่อย่าพูดอย่างนั้น ไก่จ๋ายามรามนูญก็เกิดจากรายการนี้นะเราเล่นเลยนะ
นานมากแล้วนานมาก ถ้าจะเปรียบเทียบกัน ระหว่าง ออสกับสายัน
ครับผม
ความแตกต่างเป็นยังไงในการ อุปนิสัยก่อนในการดูแลอุปนิสัย
นิสัยนี่เราก็เข้าใจแล้วเหมือนเด็กห้าหกขวบ
ใช่
ฉะนั้นเราก็ต้องรู้ว่าไอ้เด็กห้าหกขวบเนี่ยมันยังไงมันต้องตามใจมันมันต้องแล้วมันยังซนยังเล่นยังเอาแต่ใจอะไรเงี้ย แต่อย่างไอ้สายันอายุมันมากแล้ว แล้วเอ่ยคำอะไรที่ไม่ดีมันก็เข้าใจแล้ว มันเข้าใจว่าอันไหนไม่ดีอันไหนไม่ดีแต่อย่างนี้เรายังไม่รู้ว่าเขาจะคิดว่าดีหรือไม่ดีก็ไม่รู้ เขาคิดไปตามอารมณ์เขาก่อน
บางที
แต่เราไม่เหมือนกัน
บางทีก็หงุดหงิด
อืม
เวลาหิวเวลาง่วงเวลา
มี
ไม่พอใจเขาก็จะหงุดหงิด
อืม
ผมก็จะเข้าไปกอด
อืม
แล้วก็ไปลูบหัวเขาก็บอกว่าตั้งใจเล่นนะลูกหาเงินให้พ่อให้แม่
อืม
อย่าหงุดหงิดอะไรเงี้ยก่อนเข้ารายการผมก็จะพูดตลอดเวลาห้ามหงุดหงิดนะลูก เนี่ยเวลา
เออ
อืม
เขาหิวเขาก็อยากนึกจะกินเขาก็กิน
พอไม่ถ่ายนี่พ่อ
อะไรนะอะไรนะ
<laughs> พ่อภาษาเนี่ยเดี๋ยวพ่อ
เออเขาไม่ได้ว่า เออไม่ได้ว่าเออ ก็ตามใจเขา
ขอบคุณยัง อ่า
เออต้องตามใจเขา
อืม
แต่เขาดูแลตัวเองได้ไหมคะพ่อ
ต้องต้อง ไหนฮะ
เขาดูแลตัวเองเบื้องต้นได้หมดเลยไหมคะ
ได้นะผมว่าลักษณะนี้นะได้
คือพวกนี้เราต้องคอยดูแต่เขาอะ
เออ
เขาตัวรอดได้เขาเขาเขาสามารถล้างก้นได้ครับ
อ่าเข้าห้องน้ำดูแลตัวเองได้
เข้าห้องน้ำดูแลตัวเองได้
อาบน้ำได้ไหมอาบน้ำเป็นไหมอาบน้ำ
เป็นเป็น
อ่
เป็นเลย
อาเป็น
า
นอนสอนแล้วก็เป็นละ
พ่อสอนแล้วเหรอแล้ว
จ้ะ
ค่ะ
สบู่ใช้ยังไง
เป็นในถูไอ้ใคร
บอกไงถูขี้ไคล
พ่อเคยอาบน้ำให้ป่ะ
ไม่พ่อ
เพราะเนี่ยพ่อสีเคยอาบน้ำให้ไหมเดี๋ยวนี้พ่อไม่กล้าอาบให้แล้ว
อ่าบอก ไม่อ่ะ
พ่ออาย
อ่าทำไม
ของออสอ่ะขนาดไหนอ่ะ
นี่ไง
โอ้ ไม่ต้องอายถ้าอย่างนั้น
เออแล้วของพ่อ
แล้วของพ่อสีอ่ะ
นี่ไง
อ้ายอ้าว
แล้วของพ่อเด๋ออ่ะ
ไม่ไม่มี
ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มี ไม่มีพ่อ ไม่มีอะ
ไม่ได้ถึงเรื่อง
ไปเชื่อมัน
เราเราก็ไม่ได้นัดด้วยนะ คือผมสองคนก็แก้ผ้ากันอาบน้ำมาแหละคราวนี้ผม
อันนี้คือเรื่องจริงอาบน้ำอาบน้ำด้วยกันนี่คือเรื่อง
ผมอาบ จริงพี่จริง
อืม
จริงอ่า
จริงเพราะว่าเขาฟอกข้างหลังไม่ได้ไง
เออ
อืม
ต้องคอยดูแลเขาตลอดอะแต่
อืม
เพราะ
ถ้าเกิด
ใช่เพราะฉะนั้นไอ้แบบนี้ก็เรื่องจริง <laughs> ใช่ไหม
หยอกปะเนี่ย
หยอกพ่อ
หยอกหยอกหยอกโอเค
อ่ะหยอกหยอกโอเคโอเค
อืมอืมอืม
รอดตัวไปไม่แต่ว่าโดยโดยธรรมชาติของเขาเขาแบบเหมือนเอ่ออั้นฉี่อั้นอึได้ใช่ไหม
เออ
ได้ไหม
ได้ได้
เหตุ
แต่สายันอั้นไม่ได้
อ่าสาเหตุที่ถามเพราะว่าจะเทียบกับเอ่อสายันเออสาสายันเขายังไงฮะ
เพราะถ้าเขาปวดแล้วก็ต้องหาที่เลยทีนี้ว่าทางด่วนเนี่ยมันยากอ่ะที่ก่อนจะหาที่จอดอ่ะ
เออ
มันขี้เลยครับ
ในรถเลย
อ๋อ
ในรถนั่นแหละครับ
<laughs> ครับ
ผมเออ
แต่นี่ก็อั้นได้อั้นได้
ฮะ
เออ
นี่อันได้
บนทางด่วนบอกพ่อปวดฉี่เขาอั้นได้ผมก็ขับได้ประมาณสักห้าทีเขาบอกพ่อ
เออ อันได้ไหม เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว ไม่ไม่นี้หยอกเนาะ
เออหยอก
ครับพ่อ
เออ
หยอกพ่อ
หยอก
หยอกหยอก
นั่นอันไม่ได้
อืม
อั้นไม่ได้สายันอั้นไม่ได้เลยอืม
อันไม่ได้ครับ
แล้วปกติเราเราเขาเขาจะมีมุกเฉพาะไหมคะพี่ออสเขาจะมีมุกเฉพาะของเขาไหมหรือว่าส่วนใหญ่เป็นตับที่เราใส่ไปใหม่หมดเลย
แต่ถ้าเป็นตับมันก็ตอนมาอยู่กับผมนี่แหละที่เป็นตับกับพี่เด๋อนี่แหละแต่นอกจากนั้นเขาพูดแต่ธรรมชาติเนี่ยแบบดิบๆเนี่ยเราพยายาม
คือให้เขาจำ
พยายามจะไม่หยาบกับเขาจะไม่ มึงกูอะไรกับเขาอย่างพ่อเด๋อไม่เป็นไรพ่อเขาเพราะรุ่นอาวุโสแล้วก็มีแหย่กันอะไรเงี้ยอ
อืม
คือไม่ไม่ไม่
ย่างผมก็ไม่ให้เขาหยาบไม่ให้เขาเล่นทะลึ่ง
เพราะผมขอร้องไม่ต้องการอย่าให้หยาบอย่าให้ทะลึ่งอย่าให้แบบลามกหรือแบบสกปรกอะไรเงี้ย
อืม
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 ผมไม่ชอบไง
ง่วงเหรอพี่ออสง่วงไหม
ไม่บ้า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 
อ่าป้าป้าแม่
ไม่ห่วงไม่ห่วง
กำลังมองนั่นแหละ
พี่แพทเขาง่วงแล้วเนี่ย
ไม่ได้หยอกยังไม่ห่วงไง
บอกไม่ง่วงนะ
อ๋อ
กลับ
แต่พี่แพทเขาง่วงแล้ว
เก็บตังค์นี่ไง
<laughs> ไหนไหนโชว์มีมุกอะไรมาโชว์พี่แพทบ้างครับพี่ออส
ให้ให้พี่ออสให้เขาตอบ
เอาถามคำพังเพยมาดีกว่า
เหรอ
อ่าถามคำพังเพยอ่ะ
เหรอนี่คือคิดว่าแพทรู้คำพังเพยเหรอ
โอ้
ขี่ช้างขี่ช้าง
จับนม
เขามีแต่จับตั๊กแตน
จับนมไงถามไหม
เออ
จับนม
อ่ะเห็นกงจักรเป็น
เป็ด
เป็น กินบนเรือนขี้
กินบนเรือนขี้รถบน
หลัง
หลัง
หลังอะไร
หลังนั่นน่ะ
ฮะ
หลังนั่นน่ะฮะหลังนั่นน่ะ
อะไรนะ
หลังนั่นน่ะ
มันสงสัยไง
ไม่ฉี
ครับ
หลังเหยื่อป่ะ
ทำไมอ่ะ
ใกล้ๆพอเดี๋ยวจะไม่ไม่รู้อ่ะ
ทำไมอ่ะ
หลังเหยื่อป่ะ
พ่อเด๋อติ๊งตองใช่ไหม
ติ๊งตอง
กองแกง
จับปลาจับปลา
ป้าหมอ
ปลาหมอ
แพทก็บอกจับปลากินอะไรอย่างเงี้ย
จับปลาสอง
จับปลาสองเออ
จับ
ปลาหมอไง
อ๋อ จับปลาสอง
เออ
โอ้ย
เออ
จะบ้าดีไหมเนี่ย
กำขี้ดีกว่าก
ขี้
ร้องเพลงได้ไหม
เออพ่อเอาอย่างนี้พ่อ
เพลงเพลงอะไร
เดี๋ยวพ่อจะพายอ่ะชอบ
อ่าอ๋อตัดตัดเต้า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 ตัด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  ตัดตัด
กันนะแม่จะว่ามานะ
อ๋อเจอกันแม่ตะวันบ้านนา
ลงเจพา
ำ
ลงเจพากระเทียบางเรา
หลงหลงแก้ผ้า
จะเพอจะไปเดินจะจำเงา
น้ำ
หมูก็เจเจ้าจอที่เจ้าจะชี้ใจ
เอ้ย
พี่ไม่ต้องกลัวลิขสิทธิ์ทำอะไรเราไม่ได้ พี่ไม่ต้องกลัวเลยไม่ต้องกลัวเลย
ให้มัน
ไม่ต้องกลัวเลย
ออสโฟเอสพวงมะนาว
ผมมา
พวง
แอบเลยดิ
เสียงแหบ
ครับ
พวงมะนาว
อ๋อจะเข้าไปเถอะ
เออเสียงแหบ
อ๋อเสียงแหบ
เสียงแหบเสียงแหบอ่าอ่ากินน้ำหน่อย
กิน
ตา พวกวันนี้เขาขยันมากพี่เป็นรายการแรกในประเทศไทยที่เขาขยันมาก
งั้นงอนแล้ว
เอ้ยตาตา
ตาตา
หู หูจมูกปากถูกแล้ว ชอบใช่ไหม
เขาเล่นได้
อ๋อชอบใช่ไหม
ชอบชอบ
เอาไหมเอาไหม ชอบเอาไหม
เอาครับ
ไอ้
เออ
อ๋อชอบ
เอออ่าอ่า
เออปล่อยมันเลยนะพี่ปล่อยมันดูมันไป
เออพอห่างจะได้ไม่เจอยังไม่ฉี่ได้
ได้ได้
เออเออกับพี่สีได้กระเดอไม่ได้
พ่อกินได้ไหมเนี่ย
ได้
โอเคพวงมะนาว
บอกกับปากแมวนะเหม็น
พวงมะนาว
อะไร
อะไรนะ
น้ำเนี่ยปากแมวนะเหม็น
เหม็น
อะไรเขาว่า
บอกกลัวพ่อปากเหม็น
ครับ
แล้วตัวเองหอมไหม
หอมจิ
อืม
ถามไหม
แหงอ้าดิ
อ่า หอมยัง
เออเออเอาดิ
เนี่ยก็อยู่กันอย่างนี้แหละครับ
อยู่กันอย่างนี้ทั้งวัน
เล่นกันไปคุยกันอันไหนดีก็จำมาไว้ให้เขาจำ ย้ำ
อ่า
เพราะนอนจะกัดอ๋อ
ย้ำให้เขาจำ
ฮะ
นอนจะกัด
อ๋อนอนกับกัสเราไปนอนกับเต๋าป่ะ
เงินก็นอนจะเจ๋านอนจะกัดจะแป้ง
อืม
ฮะ
อืม
ถ้าเขาสนิทคนไหนเนี่ยนะเขาก็จะเล่น คือทุกคนเนี่ยคือกัสกับเต๋าเนี่ยเขาเป็นเด็กวัยรุ่นซึ่งเขาจะอยู่กับออส
อืม
เขาจะคุกคีเขาจะเล่นตลอดเวลาเพราะถ้าเกิดผมไม่อยู่อ่ะผมบอกจะฝากกัสกับเต๋าไว้บอกคอยดูเขาด้วยต้องคอยพูดกับเขาตลอดเวลาไม่งั้นเดี๋ยวเขาเขาเหงา
ไม่เหงาพ่อ
อืม
ไม่เหงานะ
มาเพื่อนแป้งไง
อ๋อเป็นเพื่อนแป้ง
อ๋
ใช่
อืม
อ
เออ
ชอบไง
ชอบใช่ไหมชอบแป้ง
ชอบแป้ง
ครับไม่ไม่ชอบพี่แพทเหรอ
เฮ้ย
อืม
เจ้าชู้นะเราอ่ะ
ทำไม
แก่แล้วแก่แล้ว
แต่
ไอ้อ้าวอ้าวช่วยช่วยช่วย
เกิด แหมร้อนเยอะ
เออ เออเขาเขาล้อเล่น
เออ
อันนี้ไม่ได้เตรียมอันนี้ไม่ได้เตรียมเขาอยู่เป็นแล้วเดี๋ยวนี้
เขาล้อเล่น
บอก
อยู่เป็น
อยู่เป็น
นี่ขอไลน์
มีมีแฟนยัง
นะ
ขอไลน์
ขอไลน์
อ๋อ
โทรศัพท์แม่ออส
ขอไลน์พี่แพทอ่ะ
ได้ออส
อ่า
ขอไลน์
ขอไลน์
ออส
มีแฟนหรือยังครับ
อืมไม่มีครับ
อ๋อเราชอบผู้หญิงแบบไหน
นี่ต่อหน้า
ชอบยาเพชรพอ
บอกแบบพี่แพท
อ่า
แหม แล้วเมื่อกี้บอกพี่แพทอะไร
แก่เปล่า
ไม่แก่
เอ
ไม่แก่
สวย
อ
นี
โดโอ
สวยนี่ครับพ่อ่เจ๊พ่อเจ๊แก่
เออชอบผมชอบผมสั้นผมยาว
อ๋อ
ตบยาว
ยาว
ใช่
ถามจริงชอบผมยาวผมสั้น
จบจำชัน เหมือนจะถามมัน
เรียกมาเรียกกัน
ร้อนเลยร้อนเลย เออ เออ
จริงหรือเปล่าว่านี่ออสนี่ซื้อซื้อรถให้ให้พ่อให้แม่ได้เลยออกรถได้เลยใช่ไหม
นี่ไงนี่ไงถามพี่เส
ก็รถพ่อเขาเก่าแล้วพี่บางทีเขา
เออ
ไปไหนไปกลับบ้านนอกอะไรเงี้ยไปเอ่ออุทัยอะไรเงี้ย
อืมอืม กลัวอันตราย
ยังยังคอนใจ
บ้านปู่จังหวัดอะไรนะ
อยู่ไทย
อุทัยแล้วบ้านยายยาย
อืม
ไปไหนอยากอยากอยู่เพชรบูรณ์
ละยายเคนอ่ะ อ๋อเพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์อ๋อปู่ไทยยายเพชรบูรณ์
ครับ ได้แม่
อืม
ได้แม่
ทีก็กลับไปหาพวกปู่พวกยายเขาอะไรเงี้ยก็
อืม
คันนี้
ขาไม่ปวด
คันนี้ใช่ไหมครับออสครับ
ใช่ใช่ใช่
ใช่
อืมขาไม่ปวดขาไม่ปวด
อันนี้ออสออกให้เหรอครับ
ฮะ
อืม
ซื้อรถคันใหม่ให้พ่อกับแม่นะครับ
ไม่แม่บอกแม่แล้ว
อืม
ออกออกออกรถใหม่
อืม
อืม
เลยแต่ว่าเอาไม่ไม่ใช่รถใหม่ใช่ไหมเป็น
รถมือสองฮะ
เป็นรถมือสอง
ไม่สอง
ครับ
โอ้เก่ง
อืม
รถเพิ่งตกทางด่วนมาใช่ไหม
ด้วยด้วยพ่อ
อ๋อตก
ไม่ใช่ขับมาไหน
เออชอบรถตกทางด่วน
อ๋อขึ้นทางด่วนรถมันขึ้นทางด่วนไม่ได้ตก
ครับ
อ๋อ
เออ
อ๋อ
เออจอดจะโถจะไปอิน
อ๋อบางปะอิน
เดี๋ยวอ๋อ
ครับ
อืม
พระอินทร์บางพระอินทร์หรือพระอินทร์
ว่าเขารู้จักด้วย
รู้พี่กรุงเทพ หินกองเนี่ยว่ามันจะเกือบถึงหินกองนะบ้านเขาอะ
อืม
คลองอะไรนะลูก
เออ
อ่ะ
อ้าวเพลินเพลิน
เนี่ยเวลาพูดเขาต้องคุยกับเขาตลอดเวลา
อ้าว
เออเออ
เพลินเพลินเพลิน
งง เลยดิ
งงเลยงง
ไอคลองอะไรนะยี่อะไรนะ
ของกำเจ็ดพ่อ
อ๋อคลองยี่สิบเจ็ด
เออ
เพลิน
ของยี่สิบเจ็ดปีป่ะ
เพลินเพลิน
น้ำท่วมป่ะ
เพลินเพลิน
ไม่พ่อ
ไม่ท่วมไหม
ครับ
มีปลาไหมปลานิลมีไหม
ไม่มาบอกไม่ปิง
หมอมีปิง
ครับ
อืม
ปิงหน้าตาเป็นไง
ออสหิวหรือยัง
อย่างแบบ
เอออย่างกับพี่
เออยังแป๊บหนึ่ง
ยังครับพี่
เมื่อก่อนเนี่ยเขาจะไม่ไม่มีทางไปไหนต้องมีพ่อแม่
เออ
นอนพ่อแม่ต้องมาด้วยแต่เดี๋ยวนี้ ไม่ต้องมาแล้ว
อืม
เขาสามารถบางทีพ่อพ่อทีนั้นมันนอน
นะฮะ
มาก็เดี๋ยวต้องพาอาบน้ำอีกผมก็ไม่กล้าผมอายผมอ่ะ
บางทีจะพ่ออ่ะ
อืม
ตอนนี้ยังห่วงพ่อแม่
แต่
ครับ
แต่สายันต้องรีบออกจากบ้าน
อ๋อ
นอนนอนนอนกัดอ่ะ
เพราะอยู่ไม่ได้อยู่ไม่อยู่คนเดียวมันจะเงยอยู่เงี้ยว่าเมื่อไหร่ใครมารับ
เออ
นั่นไม่อยู่แล้วเหงา
อ๋อ
อืม
เขาอยากทำการแสดงนะ
เอออยากจะมาเจอพวกอยากจะมาเล่นอะไรล่ะสายันอ่ะ
สายันเนี่ย
อืม
อันนี้แล้วแต่อารมณ์เขาพี่
โอ
อืมแล้วแต่อารมณ์
แต่ว่าพี่ชูศรีกลับกลายเป็นว่าพอเอาอ๊อดมาก็เกิดดราม่าใช่ไหมฮะ
้
เขาบอกผมแล้วตอนที่ผมเอาคลิปให้ออที่อ๊อดเล่นเนี่ย
อืม
บอกสีไปเอามาเลยให้ให้ผมพาเด็กคนนี้มา
เออ อืม
เขาบอกเองต้องทำใจนะพี่ก็โดนมาแล้ว
อืม
รุ่นสายันดอกสะเดา หาว่ามาเกาะเด็กแบบนี้หากินมาชุบมือเปิบ
เอาเอามาหากิน
เขาโดนมาก่อนผมเขาก็บอกผมผมก็ผมก็ทำใจอ่ะ
เพราะมัน
เพราะผม
มันอยู่ที่ใจเราไง
อ่า
อืม
เราจะเอามาเขายังไงเอาเขามาใช้แบบไหนเอามาใช้มารักแบบญาติพี่น้องเลยมันอยู่ที่ใจเรา
อืม
ฉะนั้นใครจะพูดอะไรผมก็ไม่ไม่ว่าเขา
ครับ
ให้กาลเวลามันเป็นเครื่องพิสูจน์
เพื่อนพิสูจน์ใช่
นี่ไง
ครับ
นะ
ทุกอย่าง
สุดท้ายนะออกรถออกอะไร ให้พ่อให้แม่ได้
เพราะนี่เขารักไงเขารัก
อืม
เขาถึงมาปรึกษาผม
อืม
เขาอยู่ด้วยความรักไม่ได้อยู่เพื่อผลประโยชน์
อืม
อืม
ทุกวันนี้เขาก็ไม่ได้อยู่กับผมนะพี่ไม่อยู่เขาอยู่บ้านกับพ่อแม่เขา
อืม
ก็โทรวันเป็นสิบสิบครั้ง
อืม
อืม
บางทีไม่โทรผมไม่โทรกลับเขาก็บอกเงียบเลยนะ
อืม
เนี่ย <laughs> อ๋อเหรอ
อืม
เอาเอาโอกาสให้เขานะอย่างที่ผมเคยพูดว่าให้โอกาสกับคนที่ด้อยโอกาสดีกว่าให้โอกาสกับคนที่คิดจะฉวยโอกาส
อืม
อืม
ถูกต้องถูกต้อง
นะนี่ให้โอกาสพี่ศรีเขาเปิดโอกาสให้
แรกๆนี่ผมโดนกระหน่ำเลย ร้อยคนนี้ก็ประมาณแปดสิบคนเนี่ยกระหน่ำกระหน่ำชุบมือเปิบมั่งปาดหน้าเค้กมั่งไปแย่งเด็กเขามานู่นนี่นั่นผมก็ปล่อยปล่อยผมก็ผมก็อ่านดูผมก็ขอบคุณครับขอบคุณ
อืม
มันจะพูดก็พูดไปอ่ะ
ครับอย่างเดียว จนตอนหลังเนี่ยพันคนจะมีสักสองคน
อืม
คอมเมนต์ เดี๋ยวเดี๋ยวพวกเขาด่ากันเองอ่ะพวกแฟนคลับที่เขารู้อ่ะ
อืม
เขาก็โจมตีกันเองแล้วก็ปล่อยปล่อยเขา
อ๋อชอบอ๋อ
ใครจะว่าไงช่างเขาพี่
เออ
ผมคิดตลอดเวลาเขาไม่รู้
อืม
เออเขาไม่รู้
ใช
ให้อภัย่เขาไปใครคิดไงต่างจิตต่างใจคนเรามันโอ้ยมาคิดตรงกันเป็นไม่ได้หรอก
อืม อ่า
อืมมันอยู่ที่ใจ
นะฮะ
ทุกอย่างทุกอย่างเวลาซื้ออนาคตได้แล้ว
เรา อืม
ทุกอย่างอยู่ที่การกระทำ
อืม
อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นในโซเชียลมีเดียนะฮะไม่ใช่ผมเป็นผู้พูดนะครับ
ครับครับ
ก็เอานั่นมาถามว่าเออเนี่ยเขาว่ากันอย่างนี้แล้วพี่ชูจะว่ายังไงอะไรประมาณนี้ฮะเออนี่นี่นี่คือประเด็นของการที่หยิบเอาเด็กที่ด้อยโอกาสอย่างนี้มาแล้วสร้างความบันเทิงใจให้กับพวกเราได้แบบนี้จริงๆอย่างที่พี่เด๋อเคยทำมาสำเร็จแล้วพวกเราก็รักสายันดอกสะเดามาโอ้โหยาวนานเอ่อแล้วเขาก็จากเราไปเชื่อไหมครับท่านผู้ชมว่าเอ่อพอดูตัวเลขแล้วตกใจมากว่าสายันดอกสะเดาจากเราไปกี่ปีแล้ว
นั่นแหละ
สิบสี่ ปีแล้วครับ
อืม
เหลือเชื่อเราเห็นแล้วก็ตกใจบอกเฮ้ยเหมือนสี่ปีที่แล้วนี่เอง
ครับ
วันนี้พอมาเห็นอ๊อดนะฮะเห็นพี่เด๋ออีกครั้งหนึ่งเห็นพี่ชูศรีอีกครั้งหนึ่งวันนี้ทำให้เรา
จะเห็นจะเห็นครั้งสุดท้ายหรือเปล่า
ไม่ไม่ หายแหม
พี่พักนี้ไอบ่อยด้วย
เออผมกับพี่เด๋อก็เจอกันครั้งสุดท้ายนั่นสิบสองปีมาแล้วนะฮะ
ครับ
เราเจอกันครั้งสุดท้ายนะฮะสิบสองปีนานมากแต่ช่วงนี้ขอขอบคุณทั้งสามท่านนะฮะพี่จูพี่เด๋อแล้วก็แน่นอนครับน้องอ๊อดขอบคุณมาก
ครับ
สนุกสนานเป็นอย่างมากครับ
แฟนรายการตีสิบเดย์นะคะที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะก็สามารถติดตามรายการได้นะคะที่ YouTube Channel สองพันยี่สิบ Entertainment นะคะที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากรายการตีสิบเดย์ค่ะ